2ตามระเบียบพักนะครับ ตามระเบียบ พัก เท้าซ้ายเบี่ยวไปเสมอไหล่ของตัวเองนะครับ มือขวาทับมือซ้ายนะครับมือขวาทับมือซ้ายเกี่ยวไขว้กันไว้ผลักมือข้างหน้าผลักแขนข้างหน้านะครับยืน ตรงตามองตรงมาหน้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าแถวตรงก็นำเท้าเข้ามาชิดพอรถมือลงสูดลมหายใจเข้า คู่แถว ตั้ง เท่านั้นเองนะครับ ตามระเบียบ พัก อย่ากว้างนักอย่ายาวนักนะครับเสมอไหล่ของตัวเองก็จะนำเท้าเข้ามาชิดนะครับเอาลบมือลง แถว ตั้ง ต่อไปพักท่าที่3คือ ตามสบายพัก เมื่อท่านฝึกเหนื่อยๆนะครับฝึกเหนื่อยๆผมจะสั่ง ตามสบายพัก นับ1 2 3ในใจย้อนขอบขวาลง
ครับ
ขอบคุณครับทำอะไรทำถอดหมวกห้ามคุยกัน เท้าใดเท้าหนึ่งเลื่อยมันเมื่อย แล้วก็เปลี่ยนไปเท้าขวาเท้าขวาเปลี่ยนเท้าซ้าย ต่อไปจะให้ทำปฏิบัติต่อไป จะสั่งทั้งหมดเลิกทำ มาอยู่พักตามปกติทั้งหมดเลิกทำ กดแถว ตั้ง ต่อไปพักแถวก็เหมือนตะกี้นี้
ใบนี้นารถลูกพี่เส้น
ส่วนเลิกแถว
กาว่างยัง
จบเท้าซ้ายมือกำหลวม
ฟังทางผม
ร้องเฮ่ รอฟังเสียงนกหวีดทุกคนทราบ เท่านั้นเอง5อย่างพัก5อย่างไปแล้ว กับท่าตรง ต่อไป ทหาร เมื่อได้ยินเขาบอกว่าสั่งว่าซ้ายหันให้เปิดไฟซ้ายขึ้น ปิดจังหวะไว้นะครับปิดจังหวะที่หนึ่ง ซ้าย อัน
ครับ
ทำเสร็จแล้วนับหนึ่ง
เรื่องแล้ว
ผมสั่งต่อไปนำเท้าขวาเข้ามาชิดพร้อมกับนับสอง ต่อไป
ต้อง
ต่อไป ขวาหันปิดจังหวะขวา อัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
สองท่าแล้วนะครับ ต่อไปกับหลังหัน
ไว้นานรถลูกพี่
หมุนไปทางขวานะครับ กลับหลัง อัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
กลับหลัง อัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
กึ่งซ้ายอัน
หนึ่ง
45 องศานะครับ ต่อไป
ต้อง
กับกึ่งซ้ายอัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
กึ่งขวา อัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
กึ่งขวาอัน
หนึ่ง
ต่อไป
ต้อง
ต่อไปผมจะเปิด นะครับ เปิดทำต่อเนื่อง นับหนึ่งหมุนเสร็จนับหนึ่งนำเท้าเข้ามาชิดนับสองเท่านั้นเองนะครับ ขวา อัน
หนึ่ง สอง
ซ้ายอัน
หนึ่ง สอง
กลับหลังอัน
หนึ่ง สอง
กึ่งซ้ายไม่ใช่เดี๋ยว กลับหลัง อัน
หนึ่ง สอง
กึ่งซ้ายอัน
หนึ่ง สอง
กึ่งขวาอัน
หนึ่ง สอง
ผมไม่อธิบายนี่ท่านเข้าใจไหมครับ
ใจครับ
กึ่งซ้าย45กึ่งขวา45 สองกึ่งเป็นหนึ่งซ้ายสองกึ่งเป็นหนึ่งขวา เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอ้ยสบาย กว่าจะฝึกได้นะครับ นับ9เนี่ย ชาติไม่ใช่ อะไรนะสร้อยมัน
ชาติ
อะไร
ชาติ
ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองขอนแก่นสู้ตายเยี่ย ว่ะ
ยาวโว้
กว่าจะได้นะครับ กว่าจะได้ ของพวกเราดิสร้อยอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ป้องกัน
สู้ภัย
ป้องกัน สู้ภัยสู้ภัยสู้ไฟ วินัย แม้ตั้งแต่นกหวีดก็ไม่คล้ายกันนะ จะบอกให้ คล้ายกันไหม ปี๊ดปี๊ดปี๊ด ของผมนี่ปี๊ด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 เฮ้ ของพวกท่านเนี่ยปี๊ดปี๊ด ปี๊ด ปี๊ดปี๊ดปี๊ดใช่ไหม มันไม่คล้ายกันเลย อยู่ใกล้กันไม่คล้ายกันหรอก มันจะคล้ายกันตั้งแต่เพลงเท่านั้นแหละ ชัยโยชัยโยเหรอ วันนี้เป็นวันดีไปกินบะหมี่ที่บางลำพูน ฮะ วันนี้มันสีไม่หอยอ่ะ ไปท่าทำความเคารพ พูดเลิกทำ หมดแถว ตรงหน้า อุ้ยเดี๋ยวลืมถามไป ได้ใส่หมวกไหมครับ เมียตายหาเลย
ไม่ต้องเอา
เอาไว้ก่อนนะครับนะ เอาไว้ก่อนเอาขึ้นเลยแล้วก็เอาลงเอาขึ้นแล้วก็เอาลงเท่านั้นเองสะบัดทางหน้าทางซ้ายทางขวาเท่านั้นแหละ ไม่มากนะครับ ตรงหน้า ไว้หัด
ดีครับ
มือทั้งห้าเรียงชิดติดกันจับจุดที่กระบังหมวก แขนด้านบนเนี่ยเปิดนะครับ มือลง ฟันมือลงเขี่ยกับลำตัวลักษณะเล่นข้อ ดึงไว้ ดึงไว้นะครับอย่าให้ผ่านเลยตัวเองไป ตรงหน้า ไว้ญาติ
ดีครับ
มือลง ต่อไป ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายไว้ญาติ
ดีครับ
สะบัดหน้าไปทางซ้ายส่วนมือนะครับยังอยู่ลักษณะเหมือนเดิมนะครับอย่าไม่ต้องเอี้ยวนะครับมือลงก็สลัดหน้ากลับพร้อมกับฟันมือลง มือลง ทางขวา ไว้ญาติ
ดีครับ
สะบัดหน้าไปทางขวา นะครับมือยังเดิม ฟันมือลงพร้อมสลัดหน้ากลับมือลง ทางขวา ไว้ญาติ
ดีครับ
มือลง ต่อไป ท่าที่สาม ท่าตรงท่าพักท่าหัน ท่าทำความเคารพถอดหมวกสวมหมวก เวลาพิธีต่างๆพวกเรามีพิธีต่างๆนะครับมีวัน ของพวกท่าน มีวันสำคัญไหมครับ
ครับจำเป็นที่ต้องถอดหมวกเหมือนกันครับ
ถอดหมวกนะครับวันอสวันที่10 กุมภาพันธ์ตอนนี้ผ้าขึ้นสวดนะครับ ผู้บังคับร้อยสั่งถอดหมวกมี3ขั้นตอน ปิดขั้นตอน ถอดหมวกมี3ขั้นตอนปิดขั้นตอนอยู่ขั้นตอนที่1ถอดหมวก
หนึ่ง
มือซ้ายแนบกับลำตัวหัวมือตั้งขึ้นมือขวาจับที่กระบังหมวกนะครับหัวมือตั้งขึ้น90องศาเพื่อจะรองรับหมวกนะครับ สั่งต่อไปถอดหมวกลงมาให้หันหน้าหมวกไปทางขวามือนะครับ อันนี้ใช้หมวกแก๊ปแต่หมวกไวเล่มันจะคล้ายๆกันครับ พวกผมใส่หมวกไวเล่อันนี้ฝึก เป็นฝึกเฉยๆครับ ต่อไป
หนึ่ง
สองหันหน้าหมวกไปทางขวามือจับอย่าเพิ่งกำนะครับอย่าเพิ่งกำหมวกนะครับ สามกำหมวกฟันมือลง ต่อไป
หนึ่ง
ตอนนี้พระสวดนะครับสวดแล้วปฏิทรัพย์มันจะลงแล้ว จะเริ่มมีปฏิทรัพย์แล้วต่อไปจะแจกของขวัญให้กับสมาชิกวสดีเด่นที่ประจำรอบประจำปี59เขาจะสั่ง สวมหมวกปีขั้นตอนในขั้นตอนที่หนึ่งสวมหมวก
หนึ่ง
จับที่กระบังหมวกไว้นะครับต่อไปนำหมวกขึ้นมาแบมือออกสิ หนึ่งจับปั๊บแบปั๊บเลยนะครับ ต่อไปจับหมวกขึ้นมาสวมนะครับเปิดมือทั้งสองข้างออก ต่อไป
ตรง
ต่อไปก็ฟันมือลง ต่อไป
เริ่ม
ถอดหมวกเปิดขั้นตอน ถอดหมวก
หนึ่ง
เปิด เปิด
สอง เริ่ม
สวมหมวกเปิดขั้นตอนสวมหมวก
หนึ่ง สอง เริ่ม
ตามสบายพัก
ผมครับ
ให้แล้ว หมดแล้วนะครับ พวกเราก็ทำตามไปทำตามไปเรื่อย ท่าหันท่าตรงท่าพักท่าหันท่าถอดหมวกสวมหมวกกำกองรบ หลังจากนั้นก็แถวชิดแถวหน้ากระดาน แถวหน้ากระดานแถวเดียวปีระยะ ถ้าเปิดระยะกี่ช่วงแขนครับ หนึ่งช่วงแขน ต่อไปต่อแล้วหนึ่ง ต่อแล้วหนึ่งต่อแล้วสองต่อแล้วสามต่อแล้วสี่ต่อไปก็นับ นับตลอดนับ คนสุดท้ายจำหน่ายขาดเอานับตามจำนวนนับสามนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามใครนับสามเข้าแถวสามใครนับหนึ่งเข้าแถวที่หนึ่งแบบนี้ มีสามอย่าง เท่านั้นเองนะครับ ครูเชิญครับผมมือให้ครูท่องหน่อย เจอหรือว่าถูกจับถูกอะไรมาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก15 วันก็เป็น3ยังไงมันก็ มีแม่คนรวยมาเยี่ยมตอนเที่ยงแจกเลยแจกไป วันที่25ตอนเที่ยง จะมา